บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ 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 Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go.
เฮ้ยก็2 วันที่ผ่านมาเราก็ พักแล้วก็รีแลกซ์กัน
We have
สำหรับฟุตบอลน่ะทุกเกม
in football every game
มันไม่ยากมันไม่ง่ายหรอกมันยากทุกเกมอ่ะ
it's not gonna be easy.
อย่าไปคิด ว่าเขา
It will be difficult game.
เป็นทีมท้ายตารางแล้ว มันจะง่ายสำหรับ เรา
Don't think that they are in bottom and it will be easy for us.
นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือว่า ทุกคน ต้องเอาสภาพร่างกายกลับมา
Everyone must have in good condition.
2 วันแม้ว่าเราจะได้พักเราไม่ซ้อมแต่เราก็ ทำอะไรต่อมีอะไรซึ่งก็ทำให้เราเนี่ย สภาพร่างกายไม่พร้อมที่จะ
We rest today and maybe we do things unproperly, so we have to get it back very soon.
วันนี้ทุกคนลงมาซ้อมก็รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
In training today, we can see that it's not the same.
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คืนนี้ต้องพักแล้วก็พรุ่งนี้ต้องกลับมา
So tonight have good rest
ให้มันมีสภาพที่พร้อมจะเล่นในวันที่ 18 ก็ต้องมีสมาธิทุกคน
and get better condition tomorrow for training and for 18 game.
นะ
Everyone concentrate.
ถึงเวลาไล่ล่าตำแหน่งจ่าฝูงแล้ว
It's time for chasing the table, top of the table.
โอเคไปโน้ต
หัวแถวตรงเรื่องแถว
สู้ เก็บ แข็งแรงดีๆเอาแชมป์กลับมาให้ได้โชคดีมีความสุข หายเจ็บหายไข้เล่นบอลให้สติสตังค์ดีๆมีความสุขเย้ สุขภาพแข็งแรงเล่นบอลให้ได้ดังใจ เล่นบอลให้ได้ดังใจมีสมาธิประสบความสำเร็จ หมดเวลาเล่นแล้วตั้งใจ ให้มากกว่านี้ได้ไหม ให้สำเร็จ ไอ้นี่หายเจ็บหายไข้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความมุ่งมั่นตั้งใจเกิดให้ได้มีสมาธิอดทนลูกตั้งใจเกิดให้ได้ ไม่มีก็อย่าเจ็บอย่าไข้ ขึ้นทุกวันแล้วรักษาพัฒนาไปเรื่อยๆให้มีความสุขครับโอเคเด็ก
แชมป์ครับ แชมป์ เฮ้ย
Good luck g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 ood luck Professor good luck good luck Professor good luck โอเค good luck good luck ไม่เจ็บไม่จน แข็งแรงแข็งแรงเอาทีมชนะแชมป์ให้ได้ไม่เจ็บไม่จน รักษาประตูให้ได้ ประสบความสำเร็จทุกอย่างลูกกลับมาพัฒนาตัวเองอดทนกลับมาให้ได้ โอเค good luck good luck โอเคครับ โอเคครับโชคดีโชคดีครับ สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับ สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับ สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จครับ สุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จโอเคครับโอไล good luck มากครับโอเคครับเยี่ยม